คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ผมกับเกม Blue archive นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการผ่าน Challenger ของ กิจกรรมนะครับผมนะตามล่าบันนี่ภารกิจลับบนเรือยอชต์โดยหลักๆเนี่ยเราจะมีสอง Challenger ครับผมที่เราจะต้องลุยครับผมอันแรกก็คือผ่านด่าน Challenger สองครับผมให้ได้สามดาวนะครับผมนะอันที่สองก็คือภารกิจครับผม ในส่วนของการผ่านภารกิจลับให้ได้ภายในสามร้อยหกสิบวินาทีนะครับนะ โดยหลักๆเราต้องทำแยก quest กันนะครับผมนะ
ほら、仕事の時間だぞ、先生。
โดย quest แรกครับผมเราจะทำในส่วนของการผ่านสามดาวก่อนนะครับผมนะโดยเงื่อนไขก็มี recommend ครับผมอยู่ที่เลเวลประมาณหกสิบนะครับผมนะแล้วก็ใช้ทีมทั้งหมดสามสีเลยครับผมนะก็จะมีทีมสีแดงนะครับผมนะ
さあみんな、
อ่าต่อมาครับผมทีมสีฟ้านะครับ
気合い入れていくわよ。さあ、
แล้วก็จบท้ายที่ทีมสีเหลืองนะครับ
それでは任務を始めてみようかなっと。異議なし。出発する。
อ่ะโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าเริ่มในส่วนของตำแหน่งทีมสีแดงก่อนนะครับผมวิ่งลงมาตรงนี้เลยนะครับ อ่าสีฟ้านะครับผมนะก็ต้องเอาสีเหลืองก่อนสินะครับผมสีเหลืองวิ่งมากดสวิตช์ก่อนนะครับ ต่อท้ายครับผมในส่วนของทีมสีฟ้าลงมาข้างล่างครับ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับเธอนี้เอาสีแดงวิ่งขึ้นมานะครับ ถัดมาครับผมก็สีเหลืองครับผมเอาสีเหลืองมาก่อนนะครับลงไปนะครับผมแล้วก็ทำการวาร์ปนะครับ สีฟ้านะครับนะให้ลงมากดสวิตช์ข้างล่างนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมนะก็กลับมาที่สีแดงของเราครับผมมาวิ่งมาขึ้นมาข้างบนนะครับ จากนั้นกลับมาที่สีเหลืองของเราต่อนะครับนะก็ทำการสลับตำแหน่งครับผม อ่าจากนั้นก็กดมาที่ทีมสีแดงต่อนะครับนะ แล้วก็เลือกสีแดงครับผมทำการย้ายนะครับผม อ่าวาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับผมก็คือสีเหลืองครับผมนะก็กดสวิตช์ข้างบนนะครับแล้วก็ทำการวาร์ป สีฟ้าครับก็กดมาตรงนี้ครับผมนะไม่ต้องวาร์ปนะครับ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับผมนะก็อย่างแรกครับผมนะก็ทำการเลือกของสีเหลืองครับผมทำการวาร์ปกลับมา แล้วก็ สู้เลยครับ กลับมาที่สีแดงครับ ย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับผมแล้วก็ทำการวาร์ปครับ จากนั้นก็สีฟ้านะครับผมก็ทำการวาร์ปเลยครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ อ่ากลับมาที่สีเหลืองก่อนนะครับผมนะเหยียบสวิตช์ครับ จากนั้นก็สีฟ้าเข้ามานะครับแล้วก็สีแดงสลับตำแหน่งกับสีฟ้าแล้วก็วิ่งชนบอสเลยครับ
じゃあアスナと一緒に出発進行。
เอาละครับผมทีนี้เราก็จะมาผ่าน Challenger ครับผมสามร้อยหกสิบวินาทีกันนะครับ อ่ะ ลุยอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนะทีมนะครับผมนะแต่รอบนี้จะเป็นการ ทำทีมที่ค่อนข้างจะโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับ
おいこれ、離せバカ。
แทงไม่ต้องมีแต่ damage นะครับ
<laughs> 素晴らしい選択ね。言っとくけど真面目にやるから。あー、めんどくさ。コールサインゼロワンアスナ、いくよー。うむ、意外と快適。ご主人様に愛を、敵には鉄槌を。殲滅させてやる。
อ่ะหลังจากที่เราเลือกตัวละครกันเสร็จแล้วนะครับผมนะก็ลุยกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับผมนะสีแดงวิ่งมาทางขวาก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมนะก็สีฟ้าเข้าไปกดสวิตช์ไอ้สีเหลืองเข้าไปกดสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วก็สีฟ้าวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ตาม step เดิมหน้านี้ อ่าโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมนะสีแดงวิ่งขึ้นมาข้างบนอีกรอบนะครับ อ่าโอเคครับผมต่อไปสีเหลืองครับผมก็ทำการวาร์ปนะครับ ครับสีฟ้าก็ลงมาที่เดิมนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับผมนะก็สีแดงครับผมวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ สีเหลืองครับทำการสลับตำแหน่งนะครับผมกับสีแดงนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนครับผมนะแต่ไม่ต้องวาร์ปแล้วนะครับตรงส่วนนี้ อ่า สีฟ้าครับผมวิ่งขึ้นมานะครับ ไม่ต้องวาร์ปนะอ่า เห็นนะครับผมสีฟ้าถ้าลงมาข้างล่างตรงส่วนนี้ก็ อ่า โอเควาร์ปเลยนะครับ อ่ากลับมาที่สีแดงนะครับผมนะก็ทำการวาร์ปเลยนะครับ แล้วก็วาร์ปไปข้างบนครับ อ่า สีเหลืองนะครับผมวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ จบ กลับมาที่สีเหลืองนะครับผมนะทำการสับสวิตช์ครับ จากนั้นก็สีฟ้าวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็สีแดงสลับตำแหน่งกับสีฟ้านะครับ แล้วก็วิ่งชนบอสเลยครับ
まあ当たり前の結果だ。
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมจบเรียบร้อยนะ Challenger ครับผมภายใน สามร้อยหกสิบ วินาทีนะครับ หลักๆก็คือเราปะทะได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็เน้นในส่วนของแท้งและก็
これくらいなんでもないから。
damage target เดี่ยวที่รุนแรงนะครับผมแค่นี้ก็สามารถจะผ่านได้แล้วครับผมในส่วนของแนวทางการลุย Challenger นะครับ
ほら、仕事の時間だぞ、先生。
อ่ะแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
じゃあアスナと一緒に出発進行。